ค่ะช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษนะคะ วันนี้ย้อยก็จะพาพี่น้องไป ร้านแขกนะคะ ไปหาซื้อกับข้าวจากพี่น้องไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ อืม กับตัวเมืองNottinghamนะคะ จะให้ดูบรรยากาศเนาะ แต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะพี่น้อง โอ้หลูไรแดด เออ ดอกคลามาทิสนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะแบบ บานสะพรั่งหน้านี้มากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย อันดับแรกกินกาแฟก่อนจ้ะพี่น้องหนาวแห้งค่ะ กาแฟแล้วก็ what is cheesecake cheesecake นะคะ ถึงร้าน แขกแล้วนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า ซื้อได้อย่างแน่มื้อนี้ มันอาจสิสั้นๆเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะยายอ้อยย่างจ้ะ ผักชีลาวก็มีนะคะ ผักชีลาว ผักชีลาวงามๆพี่น้อง มีทุกอย่างพี่น้อง หอมบักซีดาเด้ บักซีดา ซีดาขี้นก โอ้ หอมบักซีดา ไผ่หุ้ม วะรุม ใส่ปะ หน่วยละ ห้าสิบเก้าพี่ <laughs> สองหน่วยกะสี่สิบกว่าบาทพี่น้อง สี่สิบกว่าบาท สี่สิบกว่าบาทกับห้าสิบบาทจ้ะ โอ้ยบักนาวอีหยังอ่ะ โอ้บักนาวหน่อย บักม่วงเป็นแต่แซ่บแท้มันมันเหี่ยวอย่างเงี้ย ม่วงเพิ่นพี่น้องเหี่ยวปัน อ่อนโพด อ่อนคักอ่อนแน่ บักนาวไม่เบิด สิซื้ออีหยังดี มะเขือกะ <laughs> บ่แม่นถูกๆ Garden Egg โลละเจ็ด โลละเจ็ดปอนด์ ก็โอเคอะแต่แพงกับพี่น้องเบิ่งเม็ดบักมีก็มี มะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมก็มี ขี้มิน เนี่ยยายสิซื้อบักฮุ่ง มะละกอให้ล่ะ พาพายา รอพาพายากิโลละห้า ห้า ปอนด์หกปอนด์ กิโลละสองร้อยกว่าบาทจ้ะพี่น้อง ทำไมมันลูกน้อยแท้ เออ โอ้อีข้าวหมกก็มี อีข้าวหมกก็มีจ้ะโอเค ลูกมันเล็กจังเลยอะ very small อ๋อ บักฮุงบ่โอเคเลยอะ มันแก้วก็มีพี่น้อง มันสำปะหลังอ้อยมีบ่จ้ะ แล้วก็สิเอา เอ่อบักมี่เหรอ ตำเมียงบักมี่ติวะ อ้า อืม บักอีห่มกับพริกจ้ะ Thank you. ได้บักอีห่มกับบักอีห่มสี่หน่วยพี่น้อง ใหญ่เดี๋ยวบักอีห่มสี่หน่วยแล้วก็ได้พริกจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาท โอเค มันจะมีร้านแขก อีกตรงข้ามจ้ะ ให้เอ็นดีจะรถไถตรงนู้นจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งจ้ะมีสองร้านตรงข้ามกัน เดี๋ยวเขาเข้าไปซื้อร้านนี้บักฮงร้านเมื่อกี้มันบ่งามจ้ะ บักฮงมันเปื่อยๆซะ ดูร้านนี้นะคะ เบิ่งขิงปาดขิงอะ ขิงใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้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  ก็มีทุกอย่างนะคะพี่น้อง โอ้ยบักอึ ถั่วดิน พริกมันสำปะหลัง พาพายา ให้ระบบฮงเพิ่นอะ เออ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  ผักชีงามคักพี่น้อง เฮ้ยบักพริกเนาะ อ๋อบักฮงอยู่นี่พี่น้อง เบิ่งอยู่นี่ ไผ่โฮมสองหน่วยปอนด์หนึ่งกับประมาณสี่สิบห้าบาทพี่น้อง เบิ่งสองหน่วยกะเหี่ยวๆสลัดนี่ก็ได้ โอเคเดี๋ยวย่อย <laughs> โอ้อยากหัวเด้ แตงกวาบ้านเฮาจ้ะเบิ่ง เอาแตงข้างเนาะ มามาอีปงอีแปะมีบ่จ้ะพี่น้องเบิ่ง มาอีแปะ เผือก ป้าดบักทั่วมาเป็นแต่อันนี้แท้ อายมันขายบ่ทันเน่าเบิดว้าย สะออนเด้ ยายอ้อยก็จะซื้อบักฮงนะคะพี่น้องนี่ได้บักฮงร้านนี้ใครแน่ เอาแม่นหน่วยใหญ่ๆนี่ล่ะ อืม เนี่ยจ้ะ บักฮงเพิ่น บักน้ำบักหมากสุก เพราะว่าอยู่นี่ก็มีทุกบ่แม่นมีแต่ฝรั่งอยู่เด้อพี่น้อง มีทุกประเทศอะโลดจ้ะ มีแขก มีพมีแขกมีอั่น ทุกประเทศเคี่ยวหมากก็มีจ้ะ เดี๋ยวนะคะ หอมบักซีดา เอากระตาก่อน ซื้อปลาดุกก่อนพี่น้อง อาหารแช่แข็ง ใหญ่โพดไว้ปลาดุกกระได ปาดพี่น้อง ใครจะกล้ากินเหรอเบิ่ง ปาดเบิ่งปลาดุกคนอ่ะ ใหญ่แห้งโพดเว้ย อืม ไม่มีตัวเล็กเลยคะ ใหญ่โพดโพเว้ย Catfish เออ ใหญ่คักใหญ่แน่ บ่เอาดอกใหญ่โพด เออมีสุอย่างจ้ะ บางอย่างก็มีจากบ้านเฮามา ฉันจะเอ้ยกระปู ปูก็มี น้องปลาเข็งก็มีเด้อจ้ะ ปลาเข็งปลาหมอเบิ่งปลาเขาพี่น้อง ใหญ่โพดใหญ่โพย เบิ่งตัวส่ำเด็กน้อยอ่ะ ปลาได้นี่นะคะน่ะ ใหญ่เกินอ่ะ โอเค I don't know. I like I want catfish, but this look
I said,
because another side is very big.
you have catfish from this one?
I
Catfish, like this. You have? From this one?
This one, this no. Oh, just the big one, another side like. Yeah, very big. <laughs> Thank you.
Tell them they will cut for you.
I want small one. I want no, I don't want to cut. I want them all, but it's small like yeah. Thank you. Okay, thank you. No. มีหนังไก่เพิ่นก็เอาหนังไก่ออกเนาะ หนังไก่เพิ่นก็ร่อนจ่อนแต่เพิ่นบ่กินหนังไก่กันอยู่นี่อ่ะ โอเค ได้บักหุ่งแล้วล่ะ คืออะไรอ่ะ เออ หัวอย่างวะ คอฟู้ด ว่าเป็นตาย้านแท้ละ How much? บักหุ่งหน่วยหนึ่งพี่น้อง หกสี่ยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบ โอ้ย แตงโมอ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ อืม แตงโมพี่น้อง ใหญ่เกินอ่ะมื้อนี้ไปเบิ่งข้าวเหนียวเนี่ยมันขึ้นราคาไป ซื้อบักแข้งกันพี่น้องยายอ้อยลืมซื้อบักแข้ง เออลำไยบ้านเราก็มีนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าทั่ว ถั่วฝักยาวพี่น้อง ขาหอมเปย์ หอมเปย์แพงมากเลยอะร้อยกว่าบาท เออมะเขือพวงนะคะ เออ เขือพวง ได้แล้วมะเขือพวง ปลาดุกโอเค ฉันจะซื้อปลาดุกนะคะ Excuse me ได้แล้วปลาดุกพี่น้องนี่จ้ะ จากบาทบลู ไปกินทุเรียนตะแพงโพดแพงโพย ฮะสองกิโล สองกิโล สองร้อยกว่าบาทจ้ะ ก็ต้องกินนะคะ หกปอนด์ป้าดพ่อแม่พี่น้องแมว แซมมัน โอเคนะคะ ห่อ เออมะขามเปียกหมดแล้ว มะขามเปียกพี่น้องแมว ถุงอันนี้กันร้อยหนึ่งเอา โอเคจ้ะ ขามเปียกถุงนึงก็โอเคอะไม่อยากเอาน้ำมัน โอเคนะคะ เฮบบูบอย เบิ่งพี่น้องเฮบบูบอยบ้านเฮา ขวดละเกือบสองร้อยจ้ะ โอ้สะอ่อน แพงสุยางอร่อยเนาะ ปลาดุกมะขามเปียกมะเขือพวงข้าวเหนียวนะคะ โอเคจ้ะ จ่ายตังค์ สิเบิ่งมาจากบาท ค่อยมาดูกันนะคะว่ากี่บาทพี่น้อง ไปไปไปยายสิเป็นลมตึง ลมเพิดตึงมือเฮือนจ้าได้ข้าวสารข้าวเหนียว ปลาดุก ใบโฮม เอออีหยังอีวะมะ บักแข้งมะขามเปียก บักพริก บักฮุงซ้ำเนี่ยพันสองพันสาม โอเคจ้าไปเฮือนเลยจ้าพี่น้องเบิดแห้งแล้ว เงินเบิดแล้ว six pound seven pound บักฮุงหน่อยหนึงก็เกือบสามร้อยแล้วเนาะปะโถน้องเอ้ยหาเงินก็ใส่แต่กับข้าวก็แพงเนาะหาได้อยู่เงินน่ะแต่ว่ามันก็มาสึกแนวนี้ล่ะมันก็เบิดย้อนแนวนี้ล่ะจ้ะที่นี่นะคะ ที่นี่ประเทศอังกฤษนะ คะพี่น้อง
Wonder if the road, I don't know.
If we long way we back again. ไปพี่น้อง เปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคะอุ้ยบรรยากาศอะสุดๆอะบรรยากาศดีมากเลย and do the good view กินสิ
I want to drive those.
โอ้บรรยากาศดีคักอะเออไปไปไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวจ้ะ
It's going to go into Burton Joyce, this is.
เออ This one go to South Wales.
Yeah, it's Burton Joyce first.
เออ พี่น้อง นี่นะคะ ไปจ้าบ่ถือกันหลงทางกัน ละ
I know, I know where it's coming.
You know Lily
I know where it's coming to.
เพิ่นว่าเพิ่นหูได้นี่พ่อใหญ่นี่นะเออมันแม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่โอ้ยผักกาดนะแม่ผักกาดหินผักกาดหินก็มีนะคะโอ้ย beautiful and do ฮาดวิวงามอ่ะพี่น้องดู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 ผักกาดหินนะบ่สะออนอีหยังดอกจ้าเบิ่งไปกันเลยนะคะ
Should be leather.
My ear หูอื้อเลยอ่ะ
That's
Yeah button joy อ๋อเบิ่งพี่น้องโอ้ยดอกไม้งามนี่เด้อเนี่ยจ้ะบักพริก
lead.
ได้บักพริกเนาะฮอดบ้านแล้ว ได้บักอีห่มสี่หน่วยจ้ะบักอีห่มสี่หน่วยก็โอ้ยบักอีห่มสี่หน่วยได้ข้าวสารข้าวเหนียวสองกิโลได้บักแข้งแล้วก็ได้บักขามเปียกจ้ะบักหุ่งหน่วยหนึ่งแล้วก็ปลาดุกถุงหนึ่งได้สามโตเนี่ยจ้ะประมาณพันสามพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษนะคะ ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันนำด้วยจ้าพี่น้อง